สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับเกิดอะไรขึ้นกับสมาชิกวุฒิสภานะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสมชายแฉยับสวโดนหนักทั้งขู่ทั้งเคลมทั้งเคลียร์บุกล้อมบ้านกดดันให้โหวตนายกรัฐมนตรี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายสมชายแสวงการซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ได้พูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้นะครับ โดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวใต้น้ำนะครับซึ่งผมอยากจะเรียกว่าเป็นการขู่การเคลมและก็การเคลียร์ เรียกว่าเป็นการกระทำเหมือนกับที่นายวันชัยสอนสิริสวเคยโดนนั่นคือการแชร์ทะเบียนบ้าน แชร์ทะเบียนรถเพื่อเป็นการส่งต่อและก็ตามล่าแม่มดกัน คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขาจะใช้คำว่าไปตามล่าสวกันดีกว่า ถูกขู่ทุกคนแล้วครับแม้แต่สวที่อยู่ต่างจังหวัดนี่ก็โดนนะครับขู่ทั้งในโซเชียลแล้วก็ขู่ว่าจะไปเผาโรงสีบ้างขู่ถึงลูกถึงหลานก็ยังมี มีสวบางคนเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังว่าบ้านอยู่ตามทุ่งนาเพราะว่าท่านเนี่ยมาจากป่าชาวบ้านอยู่กันสองคนกับภรรยาแล้วก็มีแม่บ้านลูกเนี่ยไปเรียนต่างจังหวัดหมด ปรากฏว่าถูกไปล้อมบ้านนะครับ ผมจะแฉกันตรงๆเลยแล้วไปขู่บังคับว่าจะเลือกไหมทำให้สวคนนั้นเนี่ยตอบกลุ่มผู้ที่มาล้อมเพียงว่า ไม่มาตามประชาธิปไตยผมเลือกเสียงข้างมากแน่นอน ปรากฏว่าในโซเชียลเนี่ยมีการโพสต์เลยนะครับว่าสวคนนั้นจะเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีสวท่านนั้นเนี่ย ก็ต้องออกมายืนยัน บอกว่าผมเนี่ยไม่เคยพูดเลยนะครับว่าจะเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าวันหนึ่ง ผมบอกแต่เพียงว่าถ้าวันหนึ่งจะมีการแข่งขันกันระหว่างคุณพิธากับคุณอุ๊งอิ๊งหรือใครก็ตามเนี่ย ผมจะเลือกตามเสียงข้างมาก และนอกจากนี้เนี่ยนะครับสวบางคนเนี่ยถูกล้อมในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะออกไปเดินออกไปวิ่งไปซื้อของจะถูกชาวบ้านเนี่ยไปล้อมหมดเลยนะครับแล้วก็ไปขู่เขาท่ามกลางวงล้อมสุดท้ายเนี่ยยังบังคับให้เขียนชื่อว่าเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีวันรุ่งขึ้นก็เอาคนไปล้อมอีกใช้วิธีการเอาดอกไม้เนี่ยไปมอบให้ที่โรงพยาบาล แล้วก็ไปบอกว่านี่คือคนดีของจังหวัดนี่คือสวประชาธิปไตยซึ่งสวท่านนั้นเนี่ยก็บอกว่าถ้าไม่ทำก็อยู่ไม่รอด มันต้องเอาตัวรอดนะครับการใช้อำนาจไปข่มขู่คนอื่นแบบนี้เนี่ย รู้สึกไหมครับ ว่ามันเป็นเผด็จการ อาจจะต้องเรียกใหม่ไหมครับว่าเป็นเผด็จการธิปไตยหรือจะเรียกว่าเป็นโจราธิปไตยหรือไม่ก็อนาธิปไตยนะครับ นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่สวสองคนเนี่ยโดนมาแล้วยังมีอีกหลายคนโทรมาเล่าให้ผมฟัง เยอะไปหมด แล้วก็มีกระบวนการที่ให้นักข่าวซึ่งก็ไม่รู้ว่านักข่าวจริงหรือเปล่านะครับโทรศัพท์ไปกดดันโทรมาเป็นร้อยสายเลยนะครับพร้อมกับส่งทีมเจรจามาขอเข้าพบทั้งรองหัวหน้าทั้งเลขาจนผมเนี่ยต้องประกาศไปว่าอย่ามาเจรจากับผมเลยครับเสียเวลา มีคนเสนอให้ผมเป็นหัวหน้าชุดเล็กเจรจานะครับผมบอกว่าไม่ใช่หัวหน้าชุดเล็กของใครล่ะครับ ผมจะเจรจาแทนใครเนี่ยไม่ได้หรอกครับแต่ผมขอแค่คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต มีวิสัยทัศน์สร้างแรงบันดาลใจรอบรู้แล้วก็ต้องทำให้บ้านเมืองเนี่ยสงบสุข ผมชัดเจนนะครับ เรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตราหนึ่งร้อยสิบสองหมวดหนึ่งหมวดสองอย่าไปยุ่งครับ อย่าไปยุ่งกับพระราชอำนาจได้หรือเปล่าล่ะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาจงรักภักดีกันขอแค่นี้ก็ไม่ทำแต่กลับไปทำ เอ็ม โอ ยู ลับลวงพรางกันซึ่งก็เหมือนกับคำปรารภไม่มีผลบังคับอะไรเลยฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีสวที่ไปลงชื่อสนับสนุนแค่หกคนนะครับ ที่เหลือกลุ่มสองเป็นเสียงข้างมากมีประมาณสิบคนไม่ถึงยี่สิบคนอย่างที่เคลมกันหรอกครับ